สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรียาอร กำลังฤทธิ์ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองหนึ่งหนึ่ง คณะครุศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับวิธีการใช้ชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรกันนะคะ การใช้ชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรนะคะ มีวิธีการใช้อย่างไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้เราเพิ่มหน้ากระดาษนะคะ วิธีการเพิ่มหน้ากระดาษก็คือไปที่ไฟล์นะคะ จากนั้นก็คลิกตรงคำว่า New นะคะ จากนั้นนะคะก็ตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ตั้งตามนี้ได้เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ เราก็จะได้หน้ากระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ สำหรับการใช้ชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรนะคะ ชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ มีสี่ตัวนะคะ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ Pen Tool นะคะ Pen Tool นะคะใช้สร้างเส้นพาพาราทอนนะคะ ภาพโดยการลากเมาส์กำหนดทิศทางนะคะ อันที่สองนะคะก็คือ Freeform Pen Tool นะคะ ก็คือใช้สร้างเส้นอิสระนะคะ เพื่อปรับแต่งในภายหลังนะคะ Add Anchor Pen Point Tool นะคะ ก็คือใช้เพิ่มจุดเพื่อปรับแต่งรูปทรงรูปทรงนะคะ แล้วก็ Delete Anchor Point Tool นะคะ ก็คือสำหรับใช้ลบนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือ Convert Point Tool นะคะ ก็คือใช้ปรับแต่งมุมนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็ลากจุดนะคะ ให้เป็นรูปที่เราอยากให้เป็นนะคะ แล้วก็สิ้นสุดตรงจุดเริ่มต้นนะคะ สำหรับอันที่สองก็นะคะ ก็คือ Freeform Pen Tool นะคะ ก็คือสำหรับลากเส้นนะคะ นี่นะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือ Add Anchor Point Tool นะคะ ก็คือการคลิก แล้วก็ควบตรงรูปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ คลิกที่มุมแล้วเราก็ลากอยากให้ไปทางไหนเราก็ลากไปทางนั้นนะคะ นี่นะคะเราจะเพิ่มจุดเพิ่มอะไรไปไหนก็ได้นะคะ สำหรับอันที่สี่นะคะก็คือ delete anchor point tool นะคะ ก็คือลบมุมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสำหรับลบนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ convert point tool นะคะ ก็คือ สำหรับปรับแต่งนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถยกได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ สำหรับ สร้างตัวอักษรนะคะ อันแรกนะคะก็คือ horizontal type tool นะคะ ก็คือการสร้างตัวอักษรในลักษณะแนวนอนนะคะ เราก็พิมพ์ตัวอักษรไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันที่สองนะคะก็คือ vertical type tool นะคะ ก็คือการสร้างตัวอักษรในลักษณะแนวตั้งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ horizontal type make tool นะคะ ก็คือใช้สร้างข้อความแบบ raster ในแนวนอนนะคะ สักครู่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นแนวตั้งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กด นะคะ สำหรับปุ่มต่อไปนะคะ ก็คือ ปุ่ม สำหรับใช้ย้าย นะคะ ใช้ย้ายรูปของเรานะคะ ที่เราสร้างนะคะ นี่ค่ะ เรา เราก็สามารถย้ายได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือ Rectangle Tool นะคะ ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่เราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือ Rounded Rectangle นะคะ ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ แต่เป็นมุมนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสร้างรูปวงรีนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสร้างรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการสร้างเส้นนะคะ Line Tool นี่นะคะ แล้วก็ใช้สำหรับลากเส้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือ Custom Shape Tool นะคะ ก็คือสร้างรูปอิสระนะคะ สำหรับชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับวิธีการใช้ชุดเครื่องมือสำหรับวาดภาพและสร้างตัวอักษรก็มีเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจและนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ